อ่า การ์ดแผ่นใหญ่ซึ่งอายุ อายุยังไม่
ประธานที่ปรึกษามอบการ์ด
อายุเพิ่งสิบเจ็ดขวบนะคะ
วันเกิดให้กับ
อีกสักครู่
คุณนวลเนตรกับอนุชิตครับ
อ่า เอาของเราก่อนอ่ารายการต่อไปก็จะเป็นมอบของขวัญก่อนนะคะแล้วค่อยกล่าวทีหลัง ก็เดี๋ยวของพ่อพอรอแป๊บนึงอ่าเพื่อนๆที่จะมอบของขวัญเชิญเลยนะคะมอบมอบได้เลย มอบได้เลยอ่าจากเพื่อนปิ่นแก้วนะคะ ตะกร้าสวยๆพร้อมกับข้าวใหม่ๆหอมๆนะคะ ตะกร้าเอาเอาเอาเงินเต็มนี้ก็น่าจะพอใช้อยู่เนาะ ตะกร้าเงินล้านและก็ ไม่อยู่ในนี้จ้ะ จ้าต่อไปก็จะเป็นของเพื่อน ติ๊บมยุรีนะคะ ของเพื่อนติ๊บมยุรี ต่อไปก็จะเป็นของเพื่อนประสิทธิ์และก็น้องบุษบาได้เลยค่ะเข้าคิวมาเลย เข้าคิวมาเลยเดี๋ยวพ่อรอแป๊บหนึ่ง อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นของ
ได้ผู้เป็นเด็กน้อย
เพื่อนยุพาพรค่ะเพื่อนยุพาพร เพื่อนยุพาพร ต่อไปก็จะเป็นของเพื่อนขันชัยและน้องวลัยมาไกลมากจากยโสธรนะคะ <laughs> ยิ่งไกลหนู เมื่อไหร่ก็มา มาด้วยใจนะคะมาด้วยหัวใจถึงปากช่องก็ยังมาถึง สักวันเราจะไปบุกปากช่อง ตามด้วยท่านประธานค่ะไวน์อร่อยอร่อยและก็ท่านรองประธานศักดา ใกล้ๆนะคะ ใกล้ๆ ด้วยหัวใจที่ผูกพันนะคะ มาถึงกันได้ เปิดมาเลยยังไม่เปิด <laughs> อ่า อ่าลำดับต่อไปก็ เป็นของใครอีกของ ท่านพี่เฉลิมและก็เพื่อน เพื่อนนิดนะคะ ต่อไปของ น้องมณีทอง น้องมณีทองนะคะ
ไปไปคิดอีก
ลำดับต่อไปก็จะเป็นของ เพื่อนกิติและ น้องพิไลวันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นของเพื่อนบัวทองค่ะ มีกะทิหนึ่งหม้อใหญ่นะคะ ให้พวกเราได้รับประทานอร่อยอร่อยค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ เล็กๆน้อยๆก็จะถึงของถึงอาหารแม่บัวขาดแม่บัวเมื่อไหร่พวกเราจะเสียใจ ต่อไปก็จะเป็น ของใครของคุณพี่บัญญัติค่ะมาค่ะ เชิญคุณพี่บัญญัติพร้อมทั้ง พร้อมทั้งที่จะ เรียนเชิญกล่าวอวยพรให้สำหรับเพื่อน เอามอบกองกลางด้วยถุงเงินถุงทองเงินล้านนะคะใช้ไม่หมดก็ค่อยบอก ใช้ไม่หมดก็บอกเพื่อนนะคะเอาของส่วนตัวก่อนอันนี้ก็จะเป็นถุงเงินถุงทองด้วยหัวใจที่ผูกพันนะคะพ่อเปิดเลยจ้ะพ่อเปิดเลย พ่อเปิดเลย ปกติน้องเปิด พ่อไม่เปิดนะคะตัวนี้จะเป็นของสะสมที่พวกเราสะสมไว้และก็อยากให้เป็นมรดกตกทอดถึงลูกถึงหลานด้วยนะคะ ถึงลูกถึงหลานตัวนี้ เฉพาะหน้าเหรียญคือเก้าร้อยนะคะแต่ราคาแลกเปลี่ยนจากกองกระสาบคือ สองพันห้าร้อย ด้วยหัวใจที่ผูกพัน อันหน้าไปค่ะตัวนี้เพื่อนเป็นมรดกตกทอด อยู่ในนี้ ยังไม่ได้เช็คไม่เป็นไรมอบเลยเดี๋ยวเราค่อยเช็คตัวเลขจ้ะ อามอบตรงนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะ แล้วก็มอบของกลุ่มนะคะเท่ากับจำนวนเพื่อนคนละสองร้อยบาท เป็นถุงเงิน เงินล้านนะคะประมาณสักยี่สิบล้านถ้าใช้ไม่หมดแล้วก็ค่อยบอกพวกเรานะคะเราจะมาใช้ช่วย แจ้งเราเมื่อไหร่เรามาถึงเมื่อนั้นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ กระเป๋าเงินล้านอ่าก็
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงมอบของขวัญครับ
ลำดับต่อไปก็เป็นท่านประธานที่ปรึกษาที่จะ
ครับ
กล่าว